นางเอกดังโดนขุดโพสต์เมื่อ ห้า ปีที่แล้วดราม่าทั้งประเทศจออนาคตดับ ดูเหมือนอว่านางเอกคนสวยหน้าหรานนาแรนหรือนารานาเออดีนีว่าดาราสาวชาวรัสเซียเชื้อสายมองโกวัย ยี่สิบหก ปีที่ตอนนี้กำลังถูกชาวเน็ตจับตาเป็นพิเศษเมื่อโดนขุดโพสต์เก่าในอดีตเมื่อปี สองพันสิบแปด ได้โพสต์เกี่ยวกับตำนานของมู่หลานว่าเป็นตำนานของชาวมองโก และมู่หลานก็เป็นคนมองโกที่ออกรบเท่นพ่อที่เกชรา โดยชาวเนได้เคปโพสต์ของเธอและมาโจมตีอย่างหนักกล่าวหาว่าเธอตีสองหน้า เบื้องหน้าบอกว่ารักประเทศจีนแต่เบื้องหลังลึกๆแล้วกลับเคลมประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมจีนชาวเน็ตหน อายคนไม่ปลื้มขนาดที่ว่าจะขอไม่ไปดูภาพยนตร์เรื่องวกห้องศิลป์ภาคสองที่เธอกำลังแสดงอีกด้วย สำหรับมู่หลานเป็นอีกหนึ่งตำนานสตรีจีนที่โด่งดังไปทั่วโลก และถูกแปรรูปเป็นสื่อบันเทิงทั้งจากในจีนและในตะวันตกเองแต่ต้นตอที่แท้จริงของวีรสตรี ในเรื่องนั้นมีที่มาจากไหนกันแน่เรื่องราวเกี่ยวกับมู่หลานมีรายละเอียดแตกต่างกันออกไปตามเนื้อหาของแต่ละฉบับจากบันทึกโบราณ แต่ชื่อและเรื่องราวของเธอกลายเป็นที่รู้จักจากการปรากฏครั้งแรกในบทกลอนชื่อลำนำมู่หลาน Ballad of Mulan เชื่อกันว่าเป็นบทขับร้องจากยุคราชวงศ์เว่ยเหนือคริสต์ศักราช สามร้อยแปดสิบหกถึงห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อันอยู่ในช่วงที่เรียกว่าประวัติศาสตร์ราชวงศ์เหนือใต้คริสต์ศักราช สามร้อยแปดสิบหกถึงห้าร้อยแปดสิบเก้า เนื้อหาของเรื่องลำนำมู่หลานปรากฏครั้งแรกในเอกสารในศตวรรษที่หก เชื่อกันว่างานต้นฉบับเดิมสูญหายจนไม่มีหลงเหลืออีกแล้วขณะที่เนื้อหาในบทกลอน Ballad of Mulan ที่ใช้กันมาจากผลงานชื่อ Music Bureau Collection ในศตวรรษที่ สิบเอ็ด หรือ สิบสอง เป็นผลงานรวบรวมเนื้อร้อง บทกวีและบทเพลงที่รวบรวมโดยกัวเมาเชียน กูโอมาโอเกียน ครั้งต่อมาชื่อของเธอไปปรากฏในบทละครร้องในราชวงศ์หมิงในเวลาต่อมา เมื่อคศ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ซูเว่ย เอ็กเชอร์เว่ยนำเรื่องของเธอไปแต่งเป็นบทละครร้องชื่อ The Female Mulan จากนั้นจึงกลายเป็นฉบับสุดท้ายซึ่งเป็นฉบับที่ถูกมองว่ามีอิทธิพลสำคัญคือในนิยายอิงประวัติศาสตร์เรื่อง อ่องซุยถัง ซุยทัง โดยซูเหรินโฮ ชูเรนูโอ เผยแพร่เมื่อศ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า และถูกบอกเล่าต่อมาจนกระทั่งถึงช่วงผลิตสื่อสมัยใหม่เป็นครั้งแรกปี ศ หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ชื่อ มู่หลาน ยังปรากฏอยู่ในเอกสารทางประวัติศาสตร์หลายยุค แต่สกุลของเธอถูกอ้างอิงแตกต่างกัน ในเอกสารทางประวัติศาสตร์ยุคราชวงศ์หมิงบรรยายว่า เป็นแซ่จู แต่ในเอกสารประวัติศาสตร์ราชวงศ์ชิงบรรยายว่าเธอแซ่เว่ย แม้ว่าข้อมูลเกี่ยวกับตัวตนของเธอจะมีหลากหลาย แต่ข้อมูลที่เชื่อว่าน่าจะพอมีน้ำหนักมากที่สุดคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเรื่องเกิดในช่วงประวัติศาสตร์ เต้จีนช่วงราชวงศ์เว่ยเหนือแต่รายละเอียดหลายส่วนของเรื่องถูกเพิ่มเติมเข้ามาในช่วงราชวงศ์ถัง